ในวันที่ใจร้องไห้ ไม่มีสักคน เข้าใจ พระองค์นำฉัน ให้เข้าไป ในที่ประทับพระองค์ณที่แห่งนั้นฉันพบพระองค์ ผู้ทรงปลอบโยนด้วยรักมากมาย พระองค์สัมผัสใจที่แตกสลาย หัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้ เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้น มากมายเต็มหัวใจ เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน ณที่แห่งนั้นฉันพบพระองค์ ผู้ทรงปลอบโยนด้วยรักมากมาย พระองค์สัมผัสใจ ที่แตกสลาย หัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้ เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้น มากมายเต็มหัวใจ เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักแท้ นั้นเป็นอย่างไร น้ำตาที่ ไหลมา ซาบซึ้งในคุณค่า ที่พบในพระเจ้า เท่านั้น พระองค์สัมผัสใจ ที่แตกสลาย หัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้ เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้น มากมายเต็มหัวใจ เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงคาดสะเอวและจุดตะเกียงเตรียมพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้
ในนามเจ้าภาพนะ พระเพนของพวกน้องๆก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากทั้ง หน่วยงานของสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะแล้วก็กาชาด เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เพื่อน พ่อประทีปนะคะซึ่งพวกเราก็เรียกว่าลุงประทีปกันทุกคนนะคะ ก็สมัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นจิตอาสาตัวยงนะคะเป็นหลายหน่วยงานที่คุณพ่อเป็นจิตอาสา ตอนนี้ก็เรื่องการแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วแล้วก็โรคก็เยอะ แล้วก็ขอกราบพระคุณคุณพ่อที่ไป เจิมศีลให้และไปสวดให้นะคะทุกศุกร์ต้นเดือน เราก็เตรียมพร้อมให้คุณพ่อนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกวันวาน ทุกเวลา มีความหวัง ทุกยามเช้า มีแสงสว่าง ตลอดการเดินทาง มีความช่วยเหลือเกื้อกูลความรัก ต่างๆไม่สิ้นสูญ มีพลังศรัทธา ในยามอา มีพระคุณ จำ ในยามความโล
เหตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉันว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ เหตุใดพระคริสต์